หายสงสัยเมย์ พิชญ์นาฏตอบแล้วทำไมเสื้อผ้าหน้าผมสวยพร้อมในวันถูกขอแต่งงาน เป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายๆคนใจฟูหนักมากสำหรับโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสุดโรแมนติกที่ไฮโซบิ๊กอัครวัชร คงสิริกาญจน์ตั้งใจทำขึ้นเพื่อการันตีรักมั่นแด่ผู้หญิงที่รักเมย์ พิชญ์นาฏ สาขากร หลังทั้งคู่ใช้เวลาคบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี นับเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เอ่อล้นไปด้วยพลังงานแห่งความรักและความสุขจริงๆ ล่าสุดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ 12 ตุลาคม 2566 นักธุรกิจชื่อดัง บิ๊กทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาว ดีกรีนางร้ายหน้าสวย เมย์แต่งงานอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องคนสนิท ทั้งในและนอกวงการ ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันสำคัญของทั้งคู่ ซึ่งสาวเมย์ถือโอกาสดี เขียนข้อความบอกเล่าเบื้องหลังการถูกเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ ไขข้อสงสัยแล้วว่าทำไมเสื้อผ้าหน้าผมของเจ้าตัว ถึงได้พร้อมเป๊ะขนาดนี้ ที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยุ่งมากๆ จนไม่ได้เอะใจอะไร เช้ามีถ่ายปกหนังสือก็เลยได้แต่งหน้าสวย และเฟียสก็มาดูแลที่กอง แถมเอาชุดเดรสสีขาวมาฝาก ถามว่าวันนี้พี่มีไปที่ไหนต่อไหม ช่วยเอาไปใส่รีวิวให้หน่อย ในใจคิดว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 4 ปีพอดี และตอนเย็นแฟนจะพาไปดินเนอร์ ก็เลยเอามาใส่ซะเลยกะจะสวยๆไปดินเนอร์กัน2คน สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาเซอร์ไพรส์ มาแอบมารอ ทั้งร้อนทั้งยุง มากันเยอะมาก ช็อกมากสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคุณแฟนที่ทำให้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความหมาย และมีความสุขที่สุด Happy Anniversary ค่ะ Hashtag ก็ว่าจะไม่รัก ครบ 4 ปีแล้วนะ และอีก 2 เดือนแต่งงานละค่ะ @บิ๊กอัครวัฒน์ขอบคุณทีมงานลูกรักด้วยนะคะเซอร์ไพรส์มาก ประทับใจมาก @มหัศจรรย์_wedding ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวมาณที่นี้ด้วยนะคะ